สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ Samsung A ศูนย์ สอง S นะคะ อันนี้เป็นตัวชาร์จเก่านะคะ ซึ่งมันชาร์จหลวมมากๆนะคะ นี่นะคะ หลวมจนมันไม่สามารถที่จะชาร์จได้นะคะ หรือว่าต้องขยับขยับหรือว่าบิดๆนะคะ มันถึงจะชาร์จเข้านะคะ อันนี้ได้ทำการแกะตัวชาร์จตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ตัวใหม่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นตัวชาร์จตัวใหม่นะคะ ที่ทางร้านใส่ไปนะคะ นี่นะคะ ตัวชาร์จจะอยู่บริเวณด้านล่างนะคะ นี่บริเวณตรงนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวเก่าเนี่ยตัวชาร์จมันหลวมนะคะ ต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงจะเข้านะคะ อันนี้เป็นตัวเก่านะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาลองชาร์จดูนะคะ ว่าหลังจากที่เปลี่ยนไปเนี่ย จะชาร์จเข้าไหม อันนี้ชาร์จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู นี่นะคะชาร์จเข้านะคะ ไม่ต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดก็ชาร์จเข้านะคะ นี่ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ นี่นะคะ อันนี้ชาร์จเข้า หนึ่งจุดแปด นะคะ นี่ค่ะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถชาร์จเข้านะคะ ไม่ต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนตัวชาร์จของ Samsung A ศูนย์ สอง S นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ